Let Me ARK วันนี้เราอยู่ที่สนาม บี บี ที เอฟ ซี Arena อำเภอลำธเมนชัยนะครับ โคราช หลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายนะครับ หลายๆกิจการก็เริ่มที่จะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกิจการเกี่ยวกับฟุตบอลก็เช่นกัน นะครับ ตอนนี้ฟุตบอลอะคาเดมี่หรือศูนย์ฝึกฟุตบอลต่างๆ เริ่มที่จะทยอย เปิดตัวกันแล้วนะครับ ก็เตรียมความพร้อมที่จะ รับน้องๆที่จะกลับมาซ้อมฟุตบอล ผมมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรในการที่จะทำศูนย์ฝึกฟุตบอลนะครับ และได้รู้จักน้องคนหนึ่งที่ทำศูนย์ฝึกฟุตบอล ที่เป็นที่รู้จัก ในวงกว้างนะครับ ของกลุ่มของการทำบอลเด็กนะครับ ซึ่งศูนย์ฝึกบางบัวทองอะคาเดมี่นี้จะมีแฟรนไชส์อยู่เกือบทั่วประเทศนะครับ เท่าที่ผมมีข้อมูลเนี่ยประมาณเกือบ ยี่สิบ ที่เลยกระจายอยู่ ในแต่ละภูมิภาคของประเทศ ก็เลยมีความสนใจ ที่อยากจะรู้ อยากจะสอบถามน้องคนที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ ว่าเขามีการบริหารจัดการยังไงทำไมถึงสามารถที่จะทำอะคาเดมี่เป็นแฟรนไชส์ออกมา หลายๆที่ได้ มีปรัชญาในการทำงานยังไง แล้วก็ผลักดันอะคาเดมี่นี้ให้เดินหน้ามาประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ยังไง ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ ก่อนเข้าสถานที่อาจจะต้องใส่แมสให้เรียบร้อยนิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวตอนสัมภาษณ์เราอาจจะ เอาแมสออก โอเค น้องเขายืนอยู่ตรงนี้รอเราอยู่แล้ว โอเคครับ สวัสดี น้องต้านะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เจ้าของ บางบัวทองอะคาเดมี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบเกี่ยวกับการบริหารจัดการบางบัวทองอะคาเดมี่กัน เดี๋ยวเราจะหาที่นั่งคุย
ครับ
ชิลๆกันนะครับ เพื่อหาคำตอบในสิ่งที่เราต้องการวันนี้
ครับผมครับผมครับผม
โอเคไหมตรงไหนดี หาที่ ไปฝั่งนู้นดีกว่านะ
ครับผมได้ครับ
โอเค ตอนนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็มาเอ่อดูที่สนามนะครับที่สนาม บี บี ที เอฟ ซี Arena อำเภอลำเลียงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็มีจัดฟุตบอลกระชับมิตรนะครับให้น้องๆมาเตะเอ่อมาสนุกสนานกันนะครับ
อ่า ก็เด็กค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ก็เยอะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาร้อยกว่าทีมนะครับร้อยสามสิบกว่าทีมนะครับถือว่า
อ๋อ
เอ่อเยอะมากนะครับแล้วก็จัดมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับรวมร้อยกว่าทีมร้อยสามสิบ
ร้อยกว่าทีม โอ้โหแจ๋วเลย
ครับผม
ก็อยู่ในมาตรการที่เข้มงวด
ครับ ก็อยู่ในมาตรการที่เข้มงวดครับอย่างที่เห็นว่าเราจำกัดจำนวนผู้เข้าชมนะครับแล้วก็เอ่อสวมแมสนะครับคนที่อยู่ด้านนอกแล้วก็มีที่วัดไข้ตรวจอุณหภูมิแล้วก็ ตรวจสอบประวัตินะครับ
คือเด็กทุกคนที่จะมาเล่นนี่คือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ครับผมครับผมปลอดภัย
รวมถึงคนที่จะเชียร์ข้างๆด้วยนะที่จะมา
ครับผม
ตาม โอเคครับ ก็อันนี้คือบรรยากาศคร่าวๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนบรรยากาศของ
ครับ
อันนี้คือบรรยากาศของการ เขาเรียกอะไรอ่ะฝึกซ้อม
เอ่อเตะ เตะฟุตบอลกระชับมิตร
อ่ากระชับมิตรกันนะครับ
นะครับก็ทางสนามเองเราจัดเพื่อให้เยาวชนประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็มาสร้างมิตรภาพกันได้ออกกำลังกายกันโดยที่มีค่าสมัครทีมละสามร้อยบาทเท่านั้นถูกๆนะครับ
อ๋อถูกๆแถวนี้เนาะพอพอเล่นได้
ครับผม ครับมาสิบคนก็คนละสามสิบบาท
โอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนที่มันจะยาวกว่านี้เราหาที่นั่งดีกว่าเพราะว่าถ้าเราจะยืนคุยกันขนาดนี้น่าจะใช้เวลานานโอเคงั้นเดี๋ยวหาที่นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันครับผม
ครับผม โอเค ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์เราขออนุญาตถอดแมส
ครับผม
แล้วเพื่อที่จะได้ฟังกันชัดๆหน่อย แล้วเดี๋ยวมาค่อยใส่ตามมาตรการที่สนามเขา ตั้งไว้นะครับ โอเคก็ก่อนอื่น แนะนำตัวให้กล้องกับผู้ชมที่รับชมอยู่อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผม สวัสดีครับผมโค้ชต้านะครับก็ผู้อำนวยการบางบัวทอง เอฟ ซี Academy นะครับแล้วก็เจ้าของสนามฟุตบอลยอดเยี่ยม บี บี ที เอฟ ซี Arena นะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมงกุฎเพชรพิทยา Academy ด้วยครับผม
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับเอ่อตอนนี้เนี่ยในเรื่องของ Academy นะครับที่นนทบุรีเองนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดแล้วก็กำลังเริ่มเปิดนะครับเนื่องจากว่าเอ่อโควิดนะครับแล้วก็กำลังเริ่มเปิดแล้วก็ที่สนามที่ บี ที เอฟ ซี Arena ที่เราจะเป็นไทยเราก็นะเปิดมาได้หนึ่งเดือนนะครับ นะครับก็จัดกิจกรรมให้น้องๆเนี่ยมาเตะฟุตบอลกระชับมิตรกันนะครับอย่างที่เห็นในวันนี้ครับ
แล้วเสียงตอบรับดีไหมครับที่นี่
ก็เสียงตอบรับค่อนข้างดีมากนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมหนึ่งร้อยสามสิบกว่าทีมนะครับซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในการจัดแข่งขันฟุตบอลนะครับนะครับมีน้องๆมาจาก ห้าหก อำเภอด้วยกันที่มาร่วมกิจกรรมกันครับ
ที่มาที่นี่คือผมมีคำถาม คำถามแบบน่าจะหลายๆคนก็อยากจะถามเหมือนกัน ว่า สิ่งที่ต้าทำนะเรื่องของ
ครับผม
Academy เนี่ย ในการที่ ทำ Academy กึ่งแฟรนไชส์เลยนะที่สามารถที่จะกระจาย
ครับครับ
Academy ไปทั่วประเทศ
ครับครับ
ตอนนี้มีประมาณกี่สาขาแล้วเนี่ย
เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเกือบยี่สิบสาขานะครับก่อนหน้านี้นะครับครับผม
ที่กระจายอยู่
ครับ
ทั่วประเทศเลยนะนะ
ก็ครับมีทั้งที่นนทบุรีกรุงเทพแล้วก็อีสานเหนือครับ
อ๋อ เอาเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นดีกว่าจุดเริ่มต้นไปยังไงมายังไงเมื่อก่อนเราเป็นนักฟุตบอลมาก่อนถูกไหม
ครับครับ ครับผมครับผม
อ่าเราเอาลองเล่าประวัติคร่าวๆก่อนก็ได้ก่อนที่จะกลับมาถึงกับ Academy เนี่ยเราไปทำอะไรยังไงมาบ้าง
ครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็ก็เคยเล่นสโมสรอ่าอัสสัมชัญธนบุรียูไนเต็ดแล้วก็สโมสรราชวิถี เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี นะครับตัวทีนะแล้วก็ตอนเล่นที่อัสสัมชัญอ่าธนบุรีเนี่ยเนื่องจากว่าอ่า ประสบอุบัติเหตุขาหักก็เลยได้เลิกเล่นแล้วก็ไปอบรมโค้ชฟุตบอล นะครับแล้วก็ได้ มาเริ่มสอนฟุตบอลเนี่ย นะครับ ของบางบัวทองเนี่ยที่ที่สอนเด็กๆฟรีนะครับเป็นเป็นสอนเด็กฟรีของหมู่บ้านพัฒนาวัน ที่บางบัวทอง
อืม
นะครับเริ่มด้วยการสอนฟรีก่อน นะครับพอเราสอนฟรีเสร็จนะครับเอ่อ ก็มีคนผ่านไปผ่านมาสนใจ
อ่า
นะครับสนใจมาสอบถามมาเอ่อ
ไปวางของไม่มีเลย
ติดต่อนะครับก็เลยคิดว่า
ไปวางกระจกไหม
เอ้ยมันน่าจะพอไปได้
วางกระจกน้ำ
นะครับตอนนั้นเราเองก็ เลยทำใบปลิวเนื่องจากว่าตอนปริญญาตรีก็เรียนประชาสัมพันธ์เรียนโฆษณามามาบ้างบางส่วนนะครับเรียนจบปริญญาตรีนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนห้องน้ำ
อืม
เราก็เลยพอที่จะรู้เรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็เลยทำใบปลิวแล้วก็ไปเดินแจกตามโรงเรียนต่างๆนะครับ
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้นเลยครับ
แล้ว หลังจากนั้นก็พัฒนาจากหนึ่งไปสองไปสามเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ตอนนั้นเนี่ย ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับเอ่อทำไม่กี่เดือนเนี่ยในปีแรกเนี่ยประมาณน่าจะถึงร้อยแล้วในปีแรกปีแรกเลย
ปีแรกหมายถึงเด็กจำนวนเด็กร้อยคน
จำนวนเด็กจำนวนเด็กครับผมจำนวนเด็ก
เป็นร้อยคนเลยนะ
ครับในปีแรกก็
แต่ยังมี academy ที่ที่เดียวอยู่
ตอนนั้นเนี่ยยัง มีที่เดียวนะครับที่ สนาม ที เค Arena ซอยวัดลาดประดุก
อ่า
นะครับ ครับผม
แล้วมันพัฒนาไปยังไงต่อ
เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ พัฒนา ไปทีละ step นะครับก็ผมเองก็ในช่วงเวลาว่างเราก็จะขับรถนะครับไปดูสนามบอลตรงนู้นตรงนี้ไปเจอสนามบอลตรงไหนเนี่ยผมเองก็จะลงไปสอบถามนะครับไปสอบถามเจ้าของสนามแล้วก็แล้วก็ไปติดต่อเปิดนะครับแล้วก็เห็นสนามบอลก็เราก็อยากเปิด academy อะไรเงี้ยครับก็เริ่มจากนั้นก็น่าจะเป็นที่อ่า
อืม
ที่สามโคกอำเภอปทุมธานีน่าจะเป็นสาขาที่ ที่สองที่สามนะครับนะครับ
อ่า ที่สองที่สามแล้วก็พอหลังจากนั้นอ่ะพอสองสามเสร็จแล้วเราเห็นอะไรมันมันถึงทำให้เราต้องเอ้ยไปเปิดตรงนู้นดีกว่าตรงนี้ดีกว่ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจาก จากเริ่มจากหนึ่งไปสองไปสามที่อยู่ใกล้
ครับ คือจริงๆเนี่ยเอ่อ เราไม่ได้มีการวางแผนหรือว่า จะเปิดนะครับให้มันเยอะอะไรแต่ว่าเป็นความ ความความความอยากแล้วกันหมายถึงว่าเราเห็นพอเห็นสนามบอลเยอะๆตรงนี้เออก็เฮ้ยเรา
ๆอ่า
มาเปิด academy ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็เลยไปสอบถามแล้วก็ติดต่อแล้วก็เอ่อได้เปิดอะไรเงี้ยครับ
อ่า คราวนี้พอมันมันเริ่มมากขึ้นเนี่ยคราวนี้มันต้องกลับมาที่การบริหารจัดการแล้วว่า
ครับ
คุณจะบริหารจัดการ academy ที่มีอยู่ในมือเนี่ยโอเคจากหนึ่งจากสองจากสามเนี่ยมันอาจจะไม่ยาก
ครับ
แต่พอมันเริ่มมากขึ้นคราวนี้คุณบริหาร
เอ่อเรื่องของ Academy เนี่ยนะครับ การบริหารหลักๆก็จะเป็น หนึ่งก็เรื่องของหลักๆก็กฎระเบียบนะครับที่ Academy เราจะมีกฎระเบียบด้วยกันยี่สิบกว่าข้อ ทั้งของโค้ชเองและผู้ปกครองเองนะครับ ก็ต้องปฏิบัติอยู่ในกฎระเบียบของ Academy นะครับ
อืม
โดยนะครับเราก็ยึดหลักวัตถุประสงค์ของ Academy ด้วยว่าที่ Academy เราเน้นลงการพัฒนาเป็นหลัก
อืม
นะครับ เด็กๆที่มาเรียนที่บางบัวทอง เอฟ ซี Academy เด็กทุกคนจะต้องได้ลงแข่งขันทุกคน
อืม
นะครับ ผลแพ้ชนะเนี่ยเราเป็นเป้าหมายรอง เป้าหมายหลักคือในเรื่องของการพัฒนาเด็กๆทุกคนนะครับที่มาเรียนที่บางบัวทอง เอฟ ซี Academy ครับผม
ดังนั้นเราเราบอกผู้ปกครองตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่ก้าวเท้าเข้ามาอยู่กับเราเนี่ย
ครับผม
แจ้งไปเลย
ก็ตั้งแต่ผู้ปกครองเข้ามาเนี่ยเราจะมีระเบียบการแล้วก็มีระเบียบการในระเบียบการนั้นก็จะมีแจ้งวัตถุประสงค์กฎระเบียบ
อ่า อ่า
นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับภายในเจ็ดใบที่เป็นเอกสารนะครับ นะแล้วก็ในทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมีการประชุมผู้ปกครองนะครับในการเรื่องของกิจกรรมต่างๆ เรื่องของข่าวสารต่างๆกฎระเบียบต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผู้ปกครองท่านใดที่ ผิดกฎระเบียบอะไรเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยแล้วก็ ลงโทษตามกฎระเบียบนั้นไปครับผม
อันนี้คือในส่วนของการบริหาร Academy ถูกไหม
ครับผมครับผม
ที่เป็นทุกของทุกที่เหมือนกันหมดเลย
ทุกที่เราใช้ ระเบียบการนะครับเหมือนกันทุกสาขานะครับ แล้วก็จุดยืนวัตถุประสงค์ นะครับเดียวกันนะครับ โดยวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยก็คือ อย่างแรกอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ว่าเรื่องเน้นเรื่องการพัฒนาเป็นหลัก
อืม
นะครับ เด็กทุกคนที่มาเรียนต้องได้โอกาสลงแข่งขันหมด ไม่ว่าจะเพิ่งมาเริ่มเรียนหรือว่าจะเตะเป็นไม่เป็นเลี้ยงฟุตบอล ได้ไม่ได้ ทุกคนจะได้มีโอกาสในการร่วมกิจร่วมแข่งขัน นะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องของลักษณะนิสัย
อืม
นะครับ เด็กที่นี่เราต้องเสื้อผ้ากางเกงห้ามพูดคำหยาบนะเด็กที่บางบัวทอง เอฟ ซี Academy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหลักๆของเราในเรื่องลักษณะนิสัยด้วยครับ
อันนั้นคือในการเอ่อ บริหาร Academy ถูกไหมแล้วแล้วในส่วนของบริหารบุคลากรโค้ชที่อยู่ใน
ครับ
Academy เราเรา control เขายังไงเพราะยัง ยี่สิบที่เนี่ยโค้ชอย่างน้อยๆเนี่ยต้องสี่สิบคนขึ้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหม
เอ่อเรื่องของโค้ชเนี่ยเราก็แต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีผู้จัดการสาขานะครับ แต่ละสาขาแต่ละสนามนะครับ ที่คอยดูแล แล้วก็กฎระเบียบโค้ชเนี่ยเราก็จะมีกฎระเบียบโค้ชด้วยทั้งหมดสิบกว่าข้อ
อ่า
นะครับ แล้วก็โครงสร้างการสอนเนี่ยก็จะออกนะครับจากอ่าจากจากทาง Academy ทุกสาขาโครงสร้างการสอนในการแบ่งกลุ่มการเรียนการสอน ซึ่งในการเปิดแต่ละสาขาเนี่ยผมเนี่ยก็จะลงไปดูแลเองตั้งแต่เริ่มต้น ไปดูเด็กว่าจะสามารถเปิดได้กี่กลุ่มนะครับ
อ่า
กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเน้นการพัฒนาเรื่อง coordination เรื่องของ ball feeling เรื่องอะไรพวกนี้ครับ เราก็ มีโครงสร้างไปให้โค้ชแต่ละสาขาเนี่ยสอนตามโครงสร้างที่เรา
เราดีไซน์ออกมา
ดีไซน์มาครับผม ครับผม
มันก็เลยจะต้องเหมือนกันหมดทุก Academy ที่
ครับทุกทุกสาขาทุกสาขา
คือการันตีมาตรฐานได้
ครับแนวทางเดียวกันครับผม
ถูกไหม แล้วแล้วจุดที่เราคิดว่ามันประสบความสำเร็จเนี่ยมันมันเกิดจากอะไร
การ
มันถึงทำให้ Academy เราประสบความสำเร็จ
การประสบความสำเร็จผมคิดว่านะครับ เป็นเรื่องของเอ่อ วัตถุประสงค์นะครับที่ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ว่าเราเน้นเรื่องของลักษณะนิสัย
อืม
เด็กทุกคนที่มาเรียนบางบัวทอง เอฟ ซี Academy นะครับเราใครพูดหยาบนะครับเราทำโทษทันทีนะครับ นะฮะเสื้อเข้าในกางเกงไปแข่งขัน ห้ามเล่นเกเรนะครับเกเรไม่ได้นะครับ นะฮะอย่างแรกคือเรื่องรักษานิสัยอย่างที่สองผมว่าก็เรื่องของการพัฒนาเน้นเรื่องของการพัฒนา นะครับเราเราไม่ได้พาดพิงใน Academy อื่นเอาที่บางบัวทองเนี่ย
อ่า
นะครับไม่ว่าบางแมตช์จะแมตช์ชิงก็ตามนะครับหรือนะครับไปแข่งที่ไหนเด็กทุกคนที่ลงสมัครจะต้องได้ลงเล่นทุกคนแต่อาจจะลงเล่นไม่เท่ากัน
อืม
นะครับผมคิดว่าไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ผู้ปกครองว่าได้เอาลูกมาเรียนและได้มีโอกาสได้ลงแข่งขันทุกคน
อืม
นะครับมาเรียนวันเดียวก็สามารถแข่งขันได้
อ่า
นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของการควบคุมกฎระเบียบ ของ Academy ที่ผมบอกว่าทั้งยี่สิบกว่าข้อ
อืม
แต่ถ้ามีกฎระเบียบแต่ว่าเราไม่ควบคุมให้ให้มันเอ่อ มันศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเอ่อมันดีเนี่ยมันก็จะจะเกิดปัญหาใน Academy เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็ค่อนข้างที่จะตรงๆชัดเจนกับผู้ปกครองใครทำผิดกฎระเบียบข้อไหนเราก็ว่าไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใน Academy ปัญหามันก็จะลดน้อยผู้ปกครองก็จะจะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วก็ทำไม่เกิดปัญหาต่างๆ
โอเคในสิ่งที่เราพูดมาเนี่ยมันค่อนข้าง smooth ไปหมดเลย
ครับครับ
เดี๋ยวไหลลื่นไป flow ไปแล้วถามว่าเอ๊ะมันก็ต้องมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างที่เราเจอ
ครับครับ
มีอะไรปัญหาอะไรที่เราเจอบ้าง ในการทำ academy มาเนี่ย
จริง ในการทำ Academy เนี่ยปัญหาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะคิดว่าหลายๆท่านก็อาจจะพอทราบปัญหาเรื่อง ก็ ปัญหามันมีอยู่ทุกส่วนนะครับในเรื่องของการเอ่อเรื่องของทีมงานโค้ชบ้างในเรื่องของผู้ปกครอง นะครับ อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า เอ่อปัญหาเนี่ยที่ Academy ที่บางบัวทองน้อยเนื่องจากว่า เรามีกฎระเบียบแล้วก็ ผมเองค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องของกฎระเบียบและวัตถุประสงค์เป็นหลัก นะครับอย่างเช่นว่า เอ่อ ไปแข่งเนี่ยทำไมแพ้ผู้ปกครองบางท่านอาจจะบอกเออไปแพ้อีกแล้ว
อ่าอ่า
ทำไมแพ้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เราก็บอกอย่างเดียวอ่าชัดเจนนะว่าวัตถุประสงค์แรก คือเน้นเรื่องการพัฒนาเป็นหลักไม่ได้มุ่งเน้นผลการแข่งขัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าผู้ปกครองเข้าใจในวัตถุประสงค์ขององค์กรนั้นเนี่ยปัญหาพวกนี้มันก็จะ หาย
ไม่เกิด
อืมมันจะลดลงไปไม่มีให้เกิดปัญหาขึ้น
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับการทำ Academy เด็กการสอนฟุตบอลเด็กนะ
ครับครับ ครับ
กับ Academy เองกับผู้ปกครองหรือ Academy กับโค้ชโค้ชกับเด็กอะไรพวกนี้นี่คือปัญหาที่เป็นกันทั่วประเทศเลยนะ
ครับครับ ครับครับเป็นปกติ
ก็ก็ถือว่าถ้ามันออกมาในรูปนี้แสดงว่าเราเนี่ยรับมือกับมันได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่ออำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็กำลังฝึกซ้อมเด็กๆนะครับ ทีมชบาแก้วทีมผู้หญิงแล้วก็ทีม ยู สามสิบสี่ โรงเรียนบกเพชรพิทยาอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ๋อ บวกเพชรใช่ไหมครับแล้วแล้วเรามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ
ครับ
กับทีมนี้
ครับผมสำหรับทีม academy ของโรงเรียนบงกชเพชรพิทยาเนี่ยผมเองก็เป็นผู้อำนวยการ academy อยู่นะครับ นะฮะก็มาดูแล วางโครงสร้างแล้วก็พัฒนาทีมพัฒนาเด็กๆนะครับ
แล้วทีมนี้มีเป้าหมายยังไงที่ทำขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่ามามาช่วยเอ่อโรงเรียนเขาวางโครงสร้างแล้วก็พัฒนาใช่ไหมครับแล้วเป้าหมายมันเป็นยังไง
ครับผม ใช่ครับ เป้าหมายเราเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการพัฒนาเด็กๆเนี่ยนะครับทุกคนที่ที่มาเรียนที่โรงเรียนเราแล้วก็พยายามที่จะผลักดันเข้าให้เขาไปสู่ฟุตบอลนักฟุตบอลอาชีพหรือทีมชาตินะครับ
ตอนนี้เด็กที่โรงเรียนมีกี่คนครับ
ตอนนี้เด็กๆเราเนี่ยก็มีประมาณสักร้อยคนเนี่ยนะครับทั้งชายทั้งหญิงตั้งแต่ม หนึ่งถึงมหก
โอ้ร้อยคนเลยเหรอ
ครับผม ก็ประมาณสักร้อยคน
ร้อยคนแล้วเปิดมากี่ปีแล้วทำไมเด็กเยอะจัง
เพิ่งเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีนี้เนี่ยก็เข้าสู่ปีที่สองนะครับแล้วก็เราคาดว่าในช่วงเทอมสองเราก็จะรับสมัครเด็กแล้วก็ปีหน้าก็คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหลายร้อยคน
แล้วเด็กพวกนี้ได้ทุนไหมหรือว่ายังไงเขาเขา
เด็กๆทุกคนเนี่ยจะได้ทุนการศึกษานะครับก็เป็นโควต้านักกีฬาเรียนฟรีนะครับแล้วก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอที่ว่า
ก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าอาหารเดือนละ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับส่วนค่าที่พัก นะครับที่พักก็นอนห้องแอร์ดีนะครับค่า เทอมนะครับค่าใช้จ่ายเรื่องการแข่งขันอะไรไม่เสียสักอย่างนะครับเสียเฉพาะค่าอาหารเดือน สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น
อ๋อโหแจ๋วเลยแจ๋วเลย
ครับผม
เห็นมีน้องผู้หญิงด้วยก็มีมีตั้งแต่มีทีมผู้หญิงด้วยแต่ที่นี่มีผู้หญิงผู้ชาย
ครับ ก็ มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับนะฮะก็ตั้งแต่ม
อ่า
หนึ่งถึงม หกก็เป็นระบบกินนอนอยู่ที่โรงเรียนฝึกซ้อมเช้าเย็น
แล้วรายการหลักๆที่ที่ส่งเด็กที่นี่ไปเล่นอะไรมีประเภท
ครับ เรารายการหลักๆเนี่ยเราก็ฟุตบอลกรมพละนะครับเอ่อ นะครับกรมสามัญอะไรเราก็ก็ส่งแข่งขันเขตการศึกษานะครับแล้วก็ฟุตบอลชิงแชมป์ประเทศไทยทั่วไปไพรมิสเตอร์
ส่งทุกรายการที่ที่จัดเลย
ทุกรายการใช่ครับใช่ครับผม
ทำเต็มระบบเลยว่างั้น
เต็มระบบครับส่งแข่งขันทั่วประเทศนะครับให้เด็กได้พัฒนาการและมีประสบการณ์นะครับ
อ๋อแล้วแล้วเด็กพวกนี้หลังจากจบจากเราแล้วเนี่ยเราได้วางแผนบอกไหมว่าเขาจะไปไหนต่ออ่าเขาเรียกอะไรบันไดขั้นต่อไปอะไรเงี้ย
ครับ ครับผมก็เอ่อ
ได้วางไว้ไหมครับ
ทางโรงเรียนเราปัจจุบันเนี่ยทางโรงเรียนเราเนี่ยได้จดทะเบียนสโมสรเป็นสโมสรนะครับ ก็ส่งแข่งขันในฟุตบอลอเมเจอร์ลีกซึ่งทางโรงเรียนเองก็จะส่งเด็กๆเหล่านี้ไปแข่งขันฟุตบอลยูธลีกด้วย
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆต่อไปเด็กๆมห้ามหกเราก็ชุดเนี้ยเล่นยูธลีกแต่ถ้าใครที่มีความสามารถอะไรก็เราก็จะผลักดันเข้ามหาลัยหรือสโมสรอื่นเพื่อเป็นอาชีพเขาต่อไป
อ่า แล้วจดเป็นชื่อสโมสรอะไร
สโมสร บงกชเพชรยูไนเต็ดนะครับ
มงกุฎเพชรยูไนเต็ดโอ้ใหญ่โตแสดงว่าทำตั้งแต่เยาวชนไปจนถึงสโมสรเลยตอนนี้
ครับผม ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วแล้วสโมสรนอกจากอเมเจอร์แล้วเล่นทัวร์นาเมนต์อะไรอีกไหม
ครับ ก็ เร็วๆนี้เราก็จะส่งแข่งขันฟุตบอลอีสานลีกนะครับอีสานลีก
สารลี
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวทัวร์นาเมนต์อะไรที่ชิงแชมป์ประเทศไทยหรือเป็นทางการเราก็จะส่งเข้าร่วมแข่งขันทางสมาคมนะ
แล้วหลังจากที่เราทำมาตอนนี้ทำมาประมาณเท่าไหร่ปีปีกว่าๆ
ครับ
แล้วรุ่นแรกที่จบออกไปเป็นไงบ้างประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะดีดีแค่ไหน
รุ่นแรกที่จบออกไปเนี่ยนะฮะมอ่าก็เข้าได้ทุนกีฬามหาวิทยาลัยเนี่ยทุกคนนะครับนะครับของปีปีใช่ครับนะครับ
ทุกคนเลยอ่ะโอ้ไม่ธรรมดา
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือเราเรามี connection ในการที่จะส่ง
ก็ใช่ครับทางโรงเรียนเองก็ช่วยเอ่อทำเอ่อ portfolio ทำโปรไฟล์แล้วก็ก็สนับสนุนแล้วก็เอ่อ แนะนำส่งไปแต่มหาลัยด้วยครับ
แต่ยังไม่ได้ไปถึงทีมชาติตอนนั้น
ยังครับยังครับ
ไม่แน่ในอนาคตอาจจะไปถึงใช่ไหม
ในอนาคตก็มีแน่นอนครับนะฮะนี่ก็เพิ่งเข้าปีแรกเอง
อันนี้ปีแรกยังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้นะโอ้ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา
<laughs> ครับผมครับผม
โอเคแล้วแล้วเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ตอนที่เราทำ academy อยู่เนี่ย
ครับ
กลับมาทำโรงเรียนแบบเนี้ยความเหมือนและแตกต่างของการทำทั้งสองอย่างเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เรื่องของความเหมือนเนี่ยนะครับจริงๆก็ ทางโรงเรียนเองก็มีนโยบายนะครับในการเน้นเรื่องการพัฒนาเป็นหลักก็ก็ก็จะเหมือนกับ Academy ที่ผมทำเพราะเราเน้นเรื่องการพัฒนาเด็กทุกคนเป็นหลักนะครับ ในเรื่องของด้านวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับก็ก็จะเหมือนกันนะครับในการพัฒนาเด็กในการฝึกซ้อมแล้วก็ใช้โครงสร้างการพัฒนาเด็กแต่ละช่วงอายุที่เหมาะสมนะครับส่วนการแตกต่างเนี่ยนะครับที่
อ่า
Academy ที่ทำเนี่ยก็สัปดาห์หนึ่งเราซ้อมแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์การฝึกซ้อมเนี่ยก็
อืม
อาจจะไม่เข้มข้นมากนักกับเท่าที่โรงเรียนเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยเป็นเด็กระบบกินนอนเช้าซ้อมเช้าเย็นนะครับครับผมก็จะมีความเข้มใช่ครับ
อันนี้คือความแตกต่างก็คืออาจจะได้ซ้อมต่อเนื่องหน่อย
ต่อเนื่องหน่อยมีความเข้มข้นกว่าหน่อย
แสดงว่าการพัฒนาก็อาจจะมีมากกว่า academy ปกติทั่วไป
ครับผม ครับผม
แล้วในส่วนของโค้ชเราได้ดูแลไหมในส่วนของการฝึกสอนของโค้ชเองเราได้เข้าไปวางระบบหรือว่าให้คำแนะนำอะไรแบบนั้นไหม
ครับ ส่วนของโค้ชเองเนี่ยนะครับผมเองเราก็เข้ามาให้ความรู้นะครับโดยอาจจะนำวิทยากรนะครับจากข้างนอกนะครับ มาให้ความรู้นะครับรวมถึงตัวผมด้วยเองนะครับความรู้กับโค้ชแล้วก็เราก็วางโครงสร้างในการ ฝึกซ้อมในในเป้าหมายของแต่ละรุ่นนะครับในการฝึกซ้อมในแต่ละรุ่น
นี่คือทำแบบแข่งกับบุรีรัมย์เลยดิตรงนี้ใช่ไหม
ก็แข่งกันทุกทีมนะ <laughs> ไม่ใช่แข่งกันบ้างนะแข่งกันทุกทีม
แข่งกับทุกทีม คือถ้าเอาชนะบุรีรัมย์ได้สักทีนี่น่าจะเปรี้ยงป้างอะนะ
อ่า ครับผมครับผมก็ก็หวังจะชนะทุกทีมนะในการ
แต่ว่าจริงๆเป้าหมายเราคงไม่ได้แค่ผลชนะถูกไหมอาจจะแค่พัฒนาไป
ใช่ใช่ครับเป้าหมาย ใช่ครับ
คือสุดท้ายแล้วเป้าหมายมันคืออะไรไปเล่นบอลอาชีพ ให้น้องๆไปเล่นบอลอาชีพหรือว่าหรือว่า
คือเป้าหมายอ่าก็คือเนี่ยครับที่บอกว่าเน้นเรื่องการพัฒนาเป็นหลักเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเราก็รับมาอยู่ที่ที่โรงเรียนเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างเยอะแล้วเราก็อยากให้โอกาสเด็กๆทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสพัฒนา
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนเด็กๆน้องๆคนไหนที่สามารถพัฒนาตัวเองนะครับอ่าความสามารถตัวเองได้มากเนี่ยเราก็จะส่งเสริมผลักดันแต่จริงๆก็คือวัตถุประสงค์ก็พัฒนาแล้วก็จะผลักดันเด็กทุกคนเนี่ยไปสู่ฟุตบอลอาชีพด้วยนะครับ
แล้วโอเคอันนี้ก็เป็นระบบที่เราวางไว้เรียบร้อยแล้วแล้วถ้ามีคนสนใจทำไงติดต่อที่ไหนอะไรยังไงได้บ้าง
ครับ เอ่อถ้ามีน้องๆนะครับถ้ามีน้องๆสนใจนะครับอ่าม
ผมให้โปรโมทผ่านเพจผมไปเลยเนี่ย
หนึ่งถึงมหกทั้งชายและหญิงนะครับสนใจที่จะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับขาวเขียวที่บงกชเพชรพิทยาก็สามารถเข้าไปที่เพจนะครับโรงเรียนบงกชเพชรพิทยาอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์หรือโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้าครับผม
ติดต่อโดยตรงได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
ยกเว้นเรื่องเงินเรื่องเดียวอย่าหาไปโทรยืมกันใช่ไหม โอเคก็ฝากไว้ด้วยครับอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลดีๆที่หนึ่งที่บุรีรัมย์
นะใครอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพหลายๆคน เพื่อนไม่ซ้อมก็ไม่ซ้อมหลายๆคนเพื่อนไม่เข้าเรียนออนไลน์ก็ไม่ไม่เข้าเรียน หลายๆคนเพื่อน ผิดกฎระเบียบก็ไปทำตามเพื่อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำตามเอาตัวเราเป็นหลักเราอยากเป็นนักบอลอาชีพเราอยากติดทีมชาติอ่าโค้ชคิดว่าอยู่ในนี้เรามีโอกาสทุกคนเลยนะ
แล้วถ้า มีคนที่อยากทำ academy
ครับ
แบบมีไฟที่อยากทำเลยเนี่ย
ครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มยังไงคุณจะมีอะไรที่จะแนะนำ เขาบ้างในเรื่องของการทำ academy
ครับ ในที่ผ่านมาก็มีพี่ๆน้องในวงการหลายท่านเนี่ยก็มาปรึกษาในการเปิด Academy นะครับนะครับยินดีนะครับเราก็นี่นะครับผมเองก็อย่างน้อยก็ได้แนะนำประสบการณ์ที่ทำมาแล้วก็ ระเบียบการ ที่ของ Academy เรานี่แหละนะครับแล้วก็ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายๆท่านเนี่ย ไปเปิดหรือว่าจะให้ช่วยส่วนไหนให้คำแนะนำส่วนไหนเนี่ยเราก็ก็ก็ยินดี
ก็ยินดีสามารถที่จะติดต่อเข้ามาโดยตรงได้เลยว่างั้น
ครับผม ได้เลยครับยินดีครับยินดีครับ
ปรึกษาได้ได้หมด
ได้หมดครับได้หมด
ทำแข่งกันได้ไหมหรือว่าทำข้างๆกันเลยนะ
อ่า
อันนั้นคิดดูก่อนนะ
<laughs> ได้คิดดูก่อนนะครับต้องเป็นคนไม่รู้จักกันนะคนรู้จักกันมาทำมันก็น่าไม่เหมาะนะ
แต่ก็มีหลายๆคนที่รู้จักเราแล้วไปทำข้างๆ
ก็ก็ก็
แต่เราไม่พูดถึงว่าใครนะ
คิดว่า ไม่พูดถึงเป็นเรื่องปกติ <laughs> ชินแล้วชินแล้ว
โอเค กินแล้วนะ <laughs>
ครับผมครับ
อันนี้แล้วแล้วโอเคเราอยู่ในวงการฟุตบอลเด็กมาก็น่าจะพอสมควรแล้วแหละ
ครับ ครับ
มีอะไรที่จะฝากน้องๆเด็กๆเยาวชนที่จะเข้ามาเล่นฟุตบอลมาซ้อมฟุตบอลใน academy เนี่ยมีอะไรที่จะแนะนำเขาได้บ้าง
ก็ อย่างแรกก็ขออนุญาตเอ่อ เอ่อ ลองแนะนำผู้ปกครองแล้วกันนะครับ นะครับก็คือจริงๆเนี่ย
จะฝากไปกับกล้อง
ครับผมฝากนะครับเอ่ออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคือ อย่างแรกเนี่ยเราเอาลูกมาเรียนเนี่ยก็ผมคิดว่าเรื่องของลักษณะนิสัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างแรกนะครับ นะฮะเนื่องจากว่าขออนุญาตอ้างน่าจะเป็นพระราชดำรัสในหลวงรเก้าในท่านบอกว่าไม่ว่าจะสอน อะไรนะครับถ้าสอนเยาวชนเนี่ยไม่ว่าจะสอนฟุตบอลตะกร้อวอลเลย์สอนหนังสืออย่างแรกที่ต้องสอนคือลักษณะนิสัย
อืม
นะครับอย่างที่สองคือการพัฒนาเนี่ยนะครับพยายามอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยมองไปเรื่องของการพัฒนาเป็นหลัก
อืม
ไม่อยากไปให้มุ่งเน้นเรื่องของผลการแข่งขันเพราะว่า ที่ผ่านมาผมก็ผ่านมาเยอะนะครับเก้าปีที่ผ่านมาเป็นก็มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วบางคนก็อาจจะทำให้เสียโอกาสลูกตัวเอง อะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีปัญหาหรือทะเลาะกับอะคาเดมี่ทะเลาะกับโค้ชบ้างอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไปกดดันลูกจนลูกเอ่อ
เล่นไม่ออก
ไม่มีความมั่นใจในการเล่นแล้วก็เอ่อการพัฒนาก็ลดลงไปเพราะฉะนั้นก็ฝากอย่าฝากผู้ปกครองครับเราให้น้องๆเขาได้มีลักษณะนิสัยที่ดีให้สนุกแล้วก็ให้พัฒนาตามศักยภาพตามวัยของเขา
อืม
นะครับเรื่องผลการแข่งขันเนี่ยเอ่อ พยายามถามว่าก็ก็อยากชนะแหละแต่ว่าอยากให้เป็นประเด็นรองมากกว่าอยากให้ให้มองลูกเราดีกว่าว่าจากที่เลี้ยงบอลไม่เป็นเริ่มเลี้ยงบอลไปได้ยังจากส่งบอลไม่แม่นส่งบอลแม่นขึ้นไหมมาเรียนนะครับนะฮะก็
อ่า อ่า
ประมาณนี้นะครับส่วนน้องๆเด็กๆนะครับมาเล่นฟุตบอลก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเรามาในอยู่ในกฎ กฎกติการะเบียบแล้วก็มันก็สามารถ เป็นอาชีพ นะครับก็เหมือนผมทุกวันนี้นะครับเพราะฟุตบอลนะครับสามารถเป็นอาชีพสามารถเรื่องของการศึกษานะครับผมเองเราเองก็จบปริญญาโทก็ได้จากฟุตบอลได้โควต้าจากฟุตบอล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากให้น้องๆก็ นะครับ ตั้งใจขยันฝึกซ้อมแล้วก็เน้นอย่างเน้นเรื่องของ ลักษณะนิสัยและมิตรภาพอันดับแรกถ้าเรานิสัยดีบางครั้งเราอาจจะเล่นไม่ดีมากก็ได้เวลาไปคัดแต่ว่าโค้ชเขาอาจจะชอบเรื่องการเรานิสัยดีเชื่อฟังโค้ชหรืออย่างถ้าเรานิสัยดีเชื่อฟังโค้ชแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็เก่งไปเอง
อืม
อย่างเงี้ยครับผม
โอเค โอเคก่อนจะจากกันสุดท้ายขอสามคำเกี่ยวกับฟุตบอลในประสบการณ์ที่คุณผ่านมาทั้งหมดเนี่ยให้คำจำกัดความว่าไงสามคำเกี่ยวกับฟุตบอล
ผมให้เอาเรียกว่าคำจำกัดความแล้วกันนะครับคำว่า ฟุตบอลเนี่ยของผมเนี่ยฟุตบอลคือชีวิตคือมิตรภาพแล้วกันคำว่าคือชีวิตเนี่ย ก็คือทำให้ผมมีการศึกษามีอาชีพ จากที่ครอบครัวจริงๆผมค่อนข้างยากจนที่สุดในหมู่บ้านนะฮะอยู่กับแม่สองคนตั้งแต่เกิด แต่ทุกวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่นี่ก็เกือบสิบล้านนะครับที่มาสร้างสนามที่นี่ นะครับ แล้วก็สร้างให้เรามีครอบครัวมีการศึกษาเพราะฉะนั้นฟุตบอลคือชีวิตของผม นะครับ มิตรภาพทุกวันนี้ผมเองก็นี่ครับได้รู้จักโค้ชโจ ได้รู้จักพี่ๆน้องๆในวงการฟุตบอลหรือว่าเนี่ยก็มาจากฟุตบอลเพราะฉะนั้นฟุตบอลคือชีวิตคือมิตรภาพ
อืม โอเคครับผม โอเคครับก็นี่ก็คือเอ่อ ข้อมูลดีๆนะครับ จากที่เราได้สัมภาษณ์มาอย่างที่ผมบอกนะครับว่าแต่ละคนก็จะมีแนวความคิด แล้วก็มีมุมมองวิธีการในการที่จะบริหารจัดการตัวเอง หรือบริหารจัดการกิจการของเขาเนี่ยนะครับผ่าน ความรู้สึกหรือความคิดนะครับ ก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีคุณภาพพอสมควรสำหรับคนที่จะ กำลังจะไปเปิด Academy หรือสนใจในการทำ Academy ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูกับ Academy คุณก็ได้นะครับ ก็ลองติดตามดูกันต่อไปว่า Let Me Ask เราเนี่ยจะไปถามใครแล้วก็จังหวัดไหนอีก วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผม
ผม
thank you thank you โอเค